อีกหนึ่งเรื่องราวที่กูอยากสะท้อนสังคมให้พวกมึงเห็น กับอาชีพที่ทุกคนดูถูกเขาเหยียดหยามเขาชิบหายเลย คนเก็บขยะ มึงเรียกเขาคนเก็บขยะ อาชีพที่ทุกคนมองผ่าน อาชีพที่ทุกคนมองข้าม แต่โชค โชคดีหน่อยวะ ผมเห็นหัวพวกคุณครับ สู้ๆ กูจะสะท้อนเหมือนกูเนี่ยเป็นกระจกสะท้อนให้พวกมึงดูเนี่ยคือสังคมไทยที่กำลังเกิดปัญหาอยู่ เมื่อกี้น้องกูพูดว่าอะไรนะ มึงมึงบอกมึงบอกอะไรหมุนไม่ทัน
ป่าหมุนไม่ทัน
กับค่าอะไรนะ
ค่าเทอม
ค่าเทอม คนเลียวไอ้สัตว์วันนี้เปิดเทอมวันแรกขนลุกเดย์อ่ะ มึงต้องทำไงวะ มึงต้องจัดการให้ตรงจุด ตรงจุดยังไงวะ ตรงจุดตรง มึงเคยมาถามเขาจริงๆไหม คนที่เขาไม่มีจริงๆอ่ะ มึงเคยมารับรู้ถึงความรู้สึกเขาจริงๆไหม มึงเคยมาเห็นเขาไหมว่าเขาสู้ชีวิตจริง ๆ แค่ไหนอ่ะ ถ้ามึงไม่เคย แล้วมึงบอกว่าสิ่งที่มึงทำมันดีแล้วนะ ตายไอ้สัตว์ motherfucker ยัดแม่